สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตามชื่อคลิปเลยนะไม้ VS TITAN 6 ตัวนี้ สีจะเป็นชมพูพาสเทลนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยหวานแหววมากๆนะครับตัวนี้เป็นไม้อีกหนึ่งรุ่นของตระกูลไททันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีไททัน7 8 9 ออกมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะผมจะทำคลิปแยกออกมาตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นไม้ที่ออกมาแบบ สีสันน่ะหนึ่งคือถูกใจไม้ VS มากๆเพราะว่าเรื่องสี นะครับสีค่อนข้างที่จะสวย เลยทีเดียวนะสีมันจะออกแบบชมพูแบบพาสเทลพาสเทลนะครับแล้วก็ เป็นไม้ที่หนึ่งคือเป็นไม้เริ่มต้นตีง่ายนะครับก้านตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูสเปคก่อนนะสเปคไม้เขาจะเขียนว่าเป็น 4U balance point อยู่ประมาณ 296 ก้านจะเป็นก้านกลางนะครับเป็นก้านที่ค่อนข้างที่จะตีง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี 30T นะครับสามารถรับแรงกระแทกได้สูงสุดถึง 30 ตันนะครับก็จะมีความยืดหยุ่นความอ่อนตัวนะครับแล้วก็เฟรมเขาบอกว่าเฟรมตัวนี้ของ Titan 6 เนี่ยจะเป็นแบบ Aero Box นะครับ Aero Box ข้อดีของมันเนี่ยคือไม้เนี่ยมันจะมีความลู่ลมยิ่งขึ้นนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการดีดตัวการส่งไม้การตบลูกบุกอะไรแบบนี้นะครับก็ต่างๆนานาเลยก็อาจจะทำให้มีความหนักขึ้นมีความแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ ตีง่ายนะครับเพราะว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับของ VS จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จากประเทศญี่ปุ่นหมดเลยนะครับก็จะในความยืดหยุ่นการซับแรงกระแทกนะครับต่างๆนานาเลยพวกนี้ก็คือจะตีง่ายยิ่งขึ้น นะครับอ่ะแต่พอผมลองจับดูแล้วอ่ะมันก็มีความแบบ เป็นบล็อกอยู่นะแต่ข้างบนน่ะข้างบนตรงเนี้ยนะครับ ถ้า พี่ๆลองมาจับไม้ดูนะตัวเนี้ยมันจะมีความแบบเป็นความเป็นตัดอากาศสักนิดนึงนะครับ ตัดอากาศสักนิดนึงนะแล้วเขาเขียนด้วยนะว่าขึ้นสูงสุดได้35ปอนด์ ดีมากๆนะครับมาพร้อมกับตะไคร่76รู นะครับเป็นตะไคร่รูแยก ดีมากๆอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในช่วงที่2กันนะครับช่วงที่2เดี๋ยวผมจะวัดค่าต่างๆให้นะครับของตัวไม้นะเป็นพวกน้ำหนักของตัวไม้ 4U น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ balance point นะครับว่าในสเปคเนี่ยมันเขียนมาเนี่ย296บวกลบ2บวกลบ3เนี่ยว่ามันจริงไหมรวมไปถึงที่ในสเปคจะไม่ได้เขียนบอกก็คือเป็นค่า swing weight ว่าไม้เนี้ยจะตีง่ายหรือยากขนาดไหนจะอยู่ในเลเวลไหนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยในช่วงที่2ครับ เอาละครับช่วงนี้นะครับช่วงที่2เราจะมาวัดค่าของไม้กันนะครับด้วยเครื่องวัด swing weight ตัวนี้นะครับก็บอกได้หลายค่ามากมายเลยนะกับไม้ตัวนี้ครับ Titan 6นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาวัดก่อนสเปคเขาบอกว่าน้ำหนัก 4U 82 ถึง 86 ดูซิว่า 4U ตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ ไม้นี้สีสวยมากๆเลยนะผมลองตีแล้วเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะตีง่ายมากๆนะครับ อ่ะน้ำหนักไม้ตัวนี้นะครับ วัดแล้วอยู่ที่ 82.8 นะครับแล้วต่อไปวัด balance point นะครับตัวนี้ balance point เนี่ยตามสเปคที่เขาบอกเนี่ยจะอยู่ที่296บวกลบนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมาลองชั่งกันว่าตัวนี้มันจะเท่าไหร่นะ ใครที่ชอบไม้สีหวานๆนะครับเพิ่งหัดเล่นอยากจะหาไม้สักไม้หนึ่งนะครับก็ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะค่อนข้างที่จะตีง่ายมากๆ อ่ะ ประมาณ288โหเป็นไม้ที่หัวเบามากๆนะ แต่พอทำไมผมลองตีแล้วอะรู้สึกว่าหัวมันไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้เบาขนาดนั้นนะหัวมันยังมีน้ำหนักอยู่นะ สักหน่อยหนึ่งนะ ลองมาดู swing weight กันว่าจะอยู่เลเวลไหน 81.5 ดีมากเป็นไม้ที่ สวิงค่อนข้างที่จะง่าย มากๆเลยแหละ ยังอยู่ในเลเวล1อยู่เลย อ่ะวัดให้ดูกัน 3-4 รอบนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูคลิปตีกันนะครับ เดี๋ยวคลิปตีก็จะ test ให้ดูหมดเลยนะครับลูกดาดสวนลูกตบลูกเซฟลูกตัดงัด เวลาดัก นะครับกับไม้ตัวนี้ครับ VS Titan 6 นะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการชมคลิปรีวิวการตี ไม้เจ้าตัวนี้ครับ VS TITAN 6 ตัวนี้นะครับ ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยจะมองว่าไม้เนี้ยเป็นไม้ที่ 1 คือคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่อยากจะหาไม้เริ่มต้นสักหนึ่งไม้ หรือว่าอยากจะหาไม้สำรองนะครับ เวลาเผื่อตอนไหนช่วงที่แบบหมดแรงนะครับ ก็ตัวเนี้ยตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งนะสำหรับไม้ตระกูลไททันแล้วก็ อยากจะบอกข้อดีของมันเนี่ยตามที่เราไปวัดสเปคไม้ไปแล้วนะครับ ก้านตัวนี้มันจะเป็นก้านกลางถูกไหมพอเวลาลงไปตีจริง ๆ แล้วเนี่ยรู้สึกว่าก้านเนี่ยมันมีความยืดหยุ่น มีความดีดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่ตีง่ายนะครับ ส่วนเรื่องหัว balance point ในสเปคอาจจะบอกว่าหัวหนักขึ้นมานะครับ เป็นหัวหนักนะ เลย balance มาสักนิดนึงนะครับ แต่พอวัดจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นไม้ที่หัวค่อนข้างที่จะเบา แต่พอขึ้นเอ็นแล้วลงไปตีเกมนะครับ มีความรู้สึกว่าหัวเนี่ยมันไม่ได้เบาเหมือนกับค่าที่วัดได้ นะครับ มันก็ อาจจะมีน้ำหนักที่หัวเพิ่มมากขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ของไม้เปล่าที่ขึ้นเอ็นแล้วก็พัน grip นะครับ น้ำหนักทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปค่า swing weight น้ำหนักไม้อะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็ ด้วยเฟรมของมันนะครับ ชอบความที่ว่าตรงบนหัวเนี้ยมันจะเหมือนกับมีความคมๆอยู่นิดนึงนะครับทำให้เหมือนการเล่นลูกหน้าเนี่ยลูกโฉบหรืออะไรเนี่ยลูกดักนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ลูกตบเกมบุกนะครับ เกมบุกอาจจะยังหนักไม่ได้เท่าที่ควรเหมือนตัวรุ่นพี่เขาก็คือไททัน9นะครับ ก็อาจจะยังไม่หนักเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับไม้ตระกูลไททันนะครับ จะเป็นอันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้กล้องซูมดู ให้ดู cap ตรงนี้เห็นปะ มันจะมีความโค้งๆ ถ้าเหลี่ยมๆ ถ้าฉายเหลี่ยมๆด้านข้างเนี้ย มันจะมีความแบบแบนๆนะครับ อันเนี้ยคือผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม้เนี่ยตรง cap ตรงเนี้ย มันจะมีความกลมมีความเหลี่ยมเท่ากันหมดนะครับ แล้วพอจังหวะที่เราจะวางนิ้วโป้งลงไปเนี่ย นะครับ มันจะมีความแบบเหมือนวางนิ้วโป้งได้ไม่เต็มนะครับ แต่พอรุ่นเนี้ยไททันเนี่ยเขาทำมาที่เป็น cap แบบเนี้ยมีความเว้าเนี่ยนะครับ ด้านข้างจะสังเกตว่า มันจะแบนลงไปสักนิดนึง มันจะไม่ได้มีความแบบเหลี่ยมเท่ากับทุกด้านนะ เหมือนคล้ายๆกับวงรีวงรี เห็นปะข้อดีของตรงนี้นะครับ พอเวลาเราวางนิ้วโป้งไปเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ กระชับนะครับ ค่อนข้างที่จะกระชับมือแล้วก็วางง่าย ตีง่ายนะครับ แล้วก็จากที่วัดข้างต้นน่ะ ค่า swing weight เนี่ยอยู่ในเลเวล1เองนะครับ ก็ สวิงง่ายนะครับ ใช้แรงในการตีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สรุปโดยรวมเลยก็คือไม้เนี้ยหนึ่งคือเป็นไม้ที่ตีง่าย แต่อาจจะไม่ได้เป็นไม้สายบุกสายตบขนาดนั้นนะครับ ออลาวทำได้ดีนะครับ หน้าไม้เร็วอันนี้ต้องยกให้นะครับ ช่วยในการผ่อนแรงเรานะครับ อันนี้ทำได้ดี เฟรมมาเป็นแบบคล้ายๆกึ่งแบบสวอตสักนิดนึงนะครับ ยกหน้าไม้เร็วดี นะครับ กับราคา ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับ Titan 6 VS ตัวนี้อยู่ที่ 1,290 บาท เดี๋ยวขึ้นของแถมให้ ตรงนี้นะครับ เอ็น กริป ซองประกันแถมให้หมดนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา มากๆนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะมาลองไม้นะครับ มาได้นะครับ ที่ร้าน NEXT5 badmintonshop มีให้ลอง นะครับ โอ้สวยงามมากๆเลย นะครับ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้รีวิวไม้ไหนอีกนะครับ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย